สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้ผมมาที่อำเภอศรีราชานะครับ ตำบลสุรศักดิ์ นะครับ ก็วันนี้ได้มาเยี่ยมนะครับสวนสมุนไพรไชโยนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์นะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่2ไร่นะครับ มีพืชพันธุ์นะครับจำนวนหลากหลาย ก็เป็น ต้องเรียกว่าเป็นฟาร์มนะครับ organic farming นะครับเป็นเรื่องที่บริษัทชีวาดีเองนะครับก็เคยทำสารคดีในแนวที่กระตุ้นนะครับให้คนรุ่นใหม่นั้นได้มาเข้าใจนะครับว่า เกษตรอินทรีย์นั้นคืออะไรนะครับที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะครับว่าระหว่างเกษตรอินทรีย์กับเกษตรเคมีนั้นมีความต่างกันนะครับ ด้วยหลักคิดที่ว่า เกษตรอินทรีย์นั้นนะครับเราจะแสดงถึงความเคารพกับธรรมชาตินะครับในขณะที่ Chemical Farming หรือเกษตรเคมีนั้นนะครับมนุษย์พยายามที่จะเอาชนะธรรมชาตินะครับโดยการใช้สารเคมีต่างๆนะครับเพื่อที่จะมา ให้เพิ่มผลผลิตนะครับแต่สุดท้ายสิ่งที่ตามมานะครับเรากำลังทำลายธรรมชาติ วันนี้เป็นสวนสมุนไพรไชโยนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะครับในวันหยุด แล้วก็ได้มาพบนะครับกับทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทางเจ้าของสวนแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลสวนอยู่นะครับเรามานั่งคุยกันสบายๆนะครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็มีหลักคิดนะครับในการทำสวนตรงนี้ได้อย่างไรนะครับก่อนอื่น คงจะแนะนำนะครับแนะนำตัวก่อนนะครับ ที่อยู่ทางซ้ายผมนะครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนี้ครับผม
สวัสดีครับ ณัฐนันท์ศรีสะอาดชื่อเล่นจ้อนนะครับ
ครับ เข้าใจว่าที่จบการศึกษามาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่อง ของการเกษตรเลยคุณจ้อนจบอะไรมาครับผม
ผมจบวิทยาศาสตร์เคมีครับปริญญาตรีแล้วก็ส่วนปริญญาโทก็ ไม่เกี่ยวอะไรกันก็ไปต่อไอที
ครับ
นะครับ
ก็แสดงว่านะครับก็คงจะมาเป็นลูกจ้างภรรยานะครับที่มาดูแลสวนนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนนะครับความฝันนะครับของภรรยาน้องนิ้งหน่องเนาะที่เขาให้ความสนใจในเรื่องของเกษตรอินทรีย์มาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวเราคุยในรายละเอียดกันนะครับส่วนที่นั่งทางขวาผมนะครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนี้ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม นครนะครับนครพิมเสนนะครับชื่อเล่นชื่อเอสนะครับครับผมเป็นคนดูแลสวนศูนย์ไพชโยครับผม
ครับเอาละครับก็คงไม่เป็นทางการอะไรกันมากนะครับแนะนำเราก็ปลดนะครับไม่เป็นทางการเรามาคุยกันสบายๆเลยนะครับว่า อยากจะให้ น้องจ้อนนะครับเล่าว่า จบการศึกษามาก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับจบเคมีมาแล้วก็ด้านปริญญาโทนะครับก็เรียนมาอีกด้านหนึ่ง ประสบการณ์ที่เรียนรู้นะครับ จากการที่เริ่มลงมือนะครับ ตรงนี้ที่ดินเดิมเป็นอะไรแล้วทำไมถึงมีความคิดที่จะมาทำ โปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ครับ
คือ คุณนิ้งหน่องภรรยาผมเนี่ย เขา มีโรคประจำตัวหลายอย่าง
ครับ
นะครับ พอหลังๆมานี่แกเริ่มปฏิบัติตัวตามแนวธรรมชาติ
ครับ
กินอาหารปลอด สารพิษสารเคมีเนี่ย แกก็รู้สึกว่าสุขภาพเขาดีขึ้น
อ่าครับผม
พอดีขึ้นเขาก็ เริ่มเปิดร้าน สมุนไพรชื่อร้านดั่งหวัง
อ่าครับผม
นะครับ แล้วก็ มีสินค้าต่างๆมากมาย คราวนี้ สินค้าอย่างที่ ไม่ค่อยมีในร้านก็เป็นพวกของสด นะครับ พวกผักสดสมุนไพรสดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คราวนี้เขาก็ เหมือนเขาอยากจะได้นะแล้วก็เลยคิดว่า จะลองทำ
อืม
สวนสมุนไพรขึ้นมาเอง
อ๋อครับ
ก็เลยลองมาทำที่นี่
อืม
เริ่มแรกจริงๆเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลามากนะครับ ก็ ลองปลูกกล้วย แต่ตามแนวทางที่เขามาส่งเสริม
ครับ
มันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ คราวนี้ก็เลยลองเปลี่ยนจาก พืชเชิงเดี่ยวอย่างกล้วยมาเป็นผสมผสาน
อืม
ก็เริ่มจากสมุนไพร เช่นหม่อน หม่อนเนี่ยก็คือ ที่ร้านเนี่ยก็ขายใบหม่อน ที่ทำเป็นชาแห้งอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
คราวนี้ก็อยากมีลูกหม่อนสด ก็เลยเริ่มจากหม่อน นะครับ
อืม
แล้วก็ตามมาด้วย ต่างๆมากมายอย่างเช่น มะนาวตะไคร้หรือว่าเป็นพวก ผักสลัดนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นสมุนไพรสำหรับปรุงยาก็มี
ครับ
ครับ
ก็จริงๆคงต้องเรียนให้ทราบเพิ่มเติมนิดนะครับว่าครอบครัวนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะน้องนิ้งหน่องนะครับก็ได้จริงๆเท่าที่ทราบเนี่ยเคยทำธุรกิจมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับตั้งแต่ทำร้านกาแฟเนาะช่วงนั้นนะพี่จำได้ก่อนที่จะมาทำดังหวังใช่ไหมฮะ
เป็นเน็ตคาเฟ่ครับ
เป็นเน็ตคาเฟ่ยุคนั้นต้องเรียกว่าบูมเนาะใช่ไหมช่วงนั้นบูมมากเน็ตคาเฟ่แล้วก็ตอนหลังก็ด้วยความสนใจเหมือนที่น้องจ้อนเล่าให้ฟังนะครับว่าโดยเจ้าตัวแล้วนี่มี
เป็นเน็ตคาเฟ่ ครับ
passion แล้วก็มี
อืม
ปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเกิดเป็น ความชอบด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าเท่าที่เคยคุยกับน้องนิ้งหน่องนะครับเขาก็อยากจะเอาตรงเนี้ยนะครับไปมอบให้กับ ลูกค้าด้วยว่าสิ่งที่เขาคิดว่าดีคืออะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นร้าน กรีนนะครับร้าน Healthy Products เนี่ยที่ คนศรีราชาไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเป็นร้านที่ เป็นที่รู้จักแล้วก็นอกจากมีสินค้าหลากหลายครบนะครับเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดเนี่ย จุดเด่นนะครับที่น่าประทับใจของร้านดังหวังก็คือว่า น้องนิ้งหน่องเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ มี passion แล้วก็ด้วยการที่บอกว่า you are what you eat นะครับ การกินอะไรไปเนี่ยผู้กินเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ทราบนะครับว่ามันกินแล้วดียังไงนะครับเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่อธิบายนะครับแล้วก็ถ้าไม่ทราบก็จะไปตามหาข้อมูลนะครับนี่คือ service mind ที่ใครที่มาร้านดังหวังเนาะก็จะมีความรู้สึกตรงนี้เราก็ไม่สงสัยเลยนะครับว่าทำไมร้านดังหวังเนี่ยจึงเป็นที่โจษจันแล้วก็ที่ รู้จักนะครับของคนทั่วไปนะครับก็ถ้ามาศรีราชานะครับก็ถ้าอยากจะได้นะครับในเรื่องของความรู้ด้วยในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับเป็นแนวไทยๆเป็นแนวธรรมชาติเนี่ยนะครับก็เชิญที่ร้านดังหวังได้นะครับทีนี้ที่วันนี้นะครับมาคุยกันก็คือเห็นนะครับว่าเอ๊ะช่วงหลังเริ่มมีผักสด เริ่มมีผักสวนครัวนะครับเริ่มมีผักสลัดนะครับพวก
ใช่
Green Oak Red Oak นะครับผักต่างๆที่กินกับสลัดซึ่งก็เป็นเทรนด์อยู่แล้วปรากฏมีขายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีโหระพาตะไคร้นะครับ มะนาวนะครับแล้วก็เหมือนเมื่อกี้ที่
กะเพรา
ได้ทดลองชิมอร่อยมากก็คือตัวหม่อนนะครับมารีแล้วก็น้องจ้องก็บอกว่าได้เอาใบนะครับมาทำชานะครับแล้วก็ไปจำหน่ายอยู่นะครับ
หม่อนสด ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะมาปลูกต้นหม่อนที่นี่ด้วยนะครับในพื้นที่2ไร่ก็มีความหลากหลายนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาคุยนะครับกับเจ้าที่ดูแลนะครับว่าการดูแลที่นี่นะครับมีเรื่องราวอะไรที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังบ้างครับ
ครับผม ที่นี่ก็ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ เริ่มจะชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็มีต้นไม้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่ง เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับในสวนเราเริ่มจะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ แต่ช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนหน่อยก็เลยจะดูแฉะไปบ้างนะครับ น้ำจะฉ่ำไปหน่อย ครับผม หลักๆเลยในสวนเราก็จะมีหม่อนนะครับหม่อน
หม่อนที่เห็นอยู่ด้านหลังเลยนะครับผมด้านหลังเลย
ครับด้านหลังนะครับหม่อนครับผมที่ปลูกไว้
ครับ
ก็ จะทำดัดโค้งนะครับ ให้เพิ่มผลผลิตแล้วก็ ให้ดูสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจหรือเข้ามาชมนะครับ ต่อไป ข้างหน้า จะสวยกว่านี้นะครับ ครับผม
ก็ที่สังเกตนะครับผมก็เคยเห็นต้นหม่อนนะครับเหมือนข้างหลังเนี่ยปกติเราจะเห็นเขาปลูกนะครับไม่ได้มีระยะห่างขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้เห็นทำเป็นซุ้มนะครับ ไม่ทราบว่ามีเหตุผลอะไรที่มีการจัดนะฮะที่ทำเป็นลักษณะเป็นซุ้มนะครับแล้วก็ทำไมระยะห่างอย่างนี้เราก็ปลูกได้ไม่เยอะนะครับในพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นการที่มีความตั้งใจที่จะปลูกในลักษณะนี้นะครับมีเหตุผลอะไรครับผม
ครับผมจริงๆแล้วไอเดียตรงนี้นะครับที่ในลักษณะนี้นะครับผม ได้คุณนิ้งหน่องนะครับคนแนะนำแล้วก็แบบจะทำอะไร ให้เป็นจุด เขาเรียกอะไรมีมุมที่สวยงาม
ครับ
แล้วก็ร่มรื่น เดินอย่างหม่อนเนี่ยเดินถ้าเดินไปเก็บแบบ ปกติมันก็จะร้อนหน่อยนะครับแต่ตรงเนี้ยคือถ้าโน้มแล้วเป็นซุ้มแล้วเนี่ยคือมันสวยงามด้วยแล้วก็ได้ร่มเงา เด็กๆหรือว่า เยาวชนหรือว่าเด็กรุ่นๆเข้ามาเที่ยวมาชมเนี่ยเขาอาจจะชอบตรงเนี้ยครับเดินเข้าไปแล้วจะไม่ร้อนคุณนิ้งหน่อง แนะนำมาแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับก็สวยงามครับก็ยอมรับตรงนี้
ก็ได้พูดคุยกับน้องนิ้งหน่องนะครับอยู่บ้างก็คือว่าแนวคิดจริงๆแล้วนะนอกจากจะเป็นแปลงเกษตรแล้วนะครับก็ยังมี วิสัยทัศน์นะครับที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า awareness นะครับสิ่งที่ให้คนจะได้เข้ามาดูว่าส่วนมากก็จะซื้อนะครับกันที่ร้านอยู่ในถุงพลาสติกกลับไปก็เข้าครัวแต่ว่าการที่เราได้มามองเห็นนะครับว่าเขามีวิธีคิดอย่างไรนะครับในการที่จะทำเกษตรอินทรีย์นะครับผมก็เพิ่งทราบนะครับว่าเขามีแนวคิดที่จะทำให้พื้นที่2ไร่นี้นะครับนอกจากจะเป็นแปลงเกษตรแล้วนะครับก็จะมีคิดว่าตามแผนอาจจะมีการจัดให้มีทัวร์นะครับเป็นลักษณะที่เขานิยมกันนะครับหลายปีมาแล้วนะครับก็คือเรื่องของ Eco Tourism มาใกล้ชิดกับ ธรรมชาติได้มาเรียนรู้นะครับได้มาเห็น ว่ากล้วยเนี่ยเขาปลูกกันระยะห่างอย่างไรนะครับทำไมตัวมัลเบอรี่หรือหม่อนเนี่ยนะครับจะปลูกนะครับก็ในทางวิทยาศาสตร์เท่าที่ทราบจากน้องนิ้งหน่องมาก็คือว่าการที่เรามีระยะห่างนะครับสามารถให้แสงเนี่ยผ่านเข้ามาได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันเชื้อรานะครับเป็นการที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้สารเคมีด้วยการให้ธรรมชาติเนี่ยจะบริหารจัดการนะครับในเรื่องของโรคพืชต่างๆนะครับแล้วก็การทำซุ้มนะครับก็เป็นแนวคิดที่จะให้เหมือนที่น้องเขาบอกนะครับว่ามาเดินเที่ยวนะครับบางทีอากาศแดดมันก็ร้อนนั่นก็เราก็เดินชมแล้วก็มีร่มเงานะครับก็เป็นการที่คิดแล้วก็วางแผนนะครับเป็นเรื่องต้องเรียกว่า well plan นะครับสำหรับที่นี่ไม่ได้ทำไปแบบ ไม่ได้มีเป้าหมายนะครับก็ ที่ อีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นวัตถุประสงค์หลักด้วยซ้ำไปก็คือการที่จะให้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ต้องเป็นเทรนด์ที่เกิดในไทยนะมามากกว่า10 ปีแล้วด้วยนะครับ ทีนี้ ก็เป็นภาพรวมๆนะครับเดี๋ยวก็จะ ไปดูนะครับในเรื่องที่นอกจากจะเป็นพืชแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของสัตวบาลเนาะเรื่องของไก่นะครับที่นี่ก็มีเรื่องของไก่นะครับซึ่งก็เป็นอีก
ครับ
ความรู้หนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่บริโภคไข่นะครับเราบริโภคกันมาจนเป็นของสามัญแต่ว่า เราก็ไม่เคยทราบนะว่าเขาเลี้ยงกันยังไงไก่สายพันธุ์อะไรนะครับแล้วก็ไข่เนี่ยเราก็นึกว่าไข่ทุกฟองมันเหมือนกัน แต่จริงๆมันมีรายละเอียดนะครับตอนนี้ไก่นะครับที่
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูอยู่นะครับในจอที่เห็นอยู่นะครับก็จะมีไก่นะครับตัวนี้เรียกไก่พันธุ์อะไรครับน้องจอน พันนินดำหรือว่าเป็นไก่ไข่ทองคำไข่ไก่ทองคำอะไรนะฮะที่เราเห็นกำลังเห็นอยู่ในจอตอนนี้
ตัว เล็กๆคุณเอส
ไฮบริดครับเป็นพันธุ์
เป็นตัว
เป็นพันธุ์ไฮบริดคือพันทางนะครับพันทางนะครับมันเป็นยังไงครับไอ้ที่ไปที่มาของไข่ไก่ทองคำเนี่ยนะครับ
ครับก็ยังอยู่ที่คุณยิ่งหน่องเหมือนเดิมแล้วครับคืออยากให้ ลูกค้าหรือลูกเพจที่ได้รับชมเนี่ยคือได้บริโภคของ ที่มีคุณค่าครับผมแล้วก็ แกก็เลยคิดขึ้นมาว่าอยากเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เนี่ยคือทั่วๆไปก็อาจจะเลี้ยงได้กันหมดนะครับ ก็คือแค่ให้หัวอาหารแต่คุณหน่อง ท่านก็แบบ ก็อยากจะ พิเศษนิดนึงคือเราเลี้ยงแบบ เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบบเกษตรบ้านๆเลยก็คือเกษตรธรรมชาติใช่ครับแล้วก็แกก็จะมีแบบมีไข่ผำนะครับที่มาของไข่ทองคำมีไข่ผำนะครับแล้วก็มีแหนแดงนะครับแล้วก็
เกษตรธรรมชาติ
มีหยวกกล้วยนะครับที่ให้ไก่กินนะครับตอนนี้
อืม
ครับผมแล้วก็จะมี EM นะครับที่ให้รับประทานร่วมกันให้ไก่กินร่วมกันตอนนี้
อืม
น้องไก่ก็มีอยู่ประมาณ
อ้วนใช่นะครับอ้วนใช่นะเอออ้วนเชียวอ้วนเชียวอืม
12 ตัวครับผมครับ ครับก็ให้อาหารอย่างนี้ตลอดเลยครับ
อืม
พอได้ไข่มาเนี่ยคือ ดูจากคุณภาพจากเปลือกไข่จากไข่ขาวไข่แดง อันนี้เดี๋ยวให้คุณนิ้งหน่องเขาอันนี้เลยครับยอดมาก
กระมังที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่เป็นเขียวๆนี่คืออะไรครับ
เป็นแหนแดงครับเป็นแหนแดง
อ๋อแหนแดงนะครับ
ครับผมเป็นแหนแดง
ทราบว่าเป็นพืชน้ำขนาดเล็กที่สุดในโลกเลยครับตัวนี้
ก็จะประมาณนั้นครับใช่ครับ
ไข่ผำ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ถ้าเป็นผำเนี่ยจะเล็กครับเล็กที่สุด เป็นผำนะครับหลายๆท่านก็อาจจะรู้อยู่ว่าผำบางท่านก็อาจจะไม่รู้ ผำนี่เป็นพืชน้ำที่เล็กและมีเขาเรียกอะไรโปรตีนสูงครับคุณค่าทางอาหารสูงครับผม
อ่าฮะ แล้วไอ้กระมังที่อยู่ใกล้ๆนี้เป็นอาหารเม็ดหรือเปล่าครับที่เห็นอยู่เนี่ย
จริงๆแล้วมันก็จะเป็น มีทั้งอาหารเม็ดนะครับผสมแล้วก็จะมีพวกผำพวก
อ๋อ
แหนแดงนะครับผสมอยู่
อืมอืม
ผสมให้เขากิน
ไข่ทำไม มากองอยู่ที่ตะกร้าเดียวนะครับเป็นยังไงเอ่ยทำไม
ครับตอน <laughs> ช่วงนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ของเขาครับเพราะว่าฤดูฝนเนาะ บางครั้งบางทีไข่แตกๆกันไปมันก็จะไม่อบอุ่นนะครับคือตอนเนี้ยคือเขาจะแย่งกันเข้าไปอยู่ในรังเดียวกัน
โอ้เลยไอ้ตะกร้าอื่นเลยดูว่างเลยนะครับมีรวมอยู่
ครับผม ครับผมใช่ ใช่ครับ
เอาแล้วเวลาเขาไข่เขาเข้าคิวหรือเปล่าครับ
เขาไม่เข้าคิวก็บางครั้งบางทีก็ไปหันหลังใส่กันนะ
<laughs>
<laughs> หันหลังใส่กัน บางครั้งบางทีก็ขี่คอกันบ้างบอกโอ้โหแต่รังอื่นก็มีหลายรังครับแต่ปกติแล้วเขาจะไข่นี่รังนู่นรังนี่รังอะไรประมาณนี้ครับแต่ช่วงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับฝนด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับที่เมื่อกี้เราเดินชมกันนะครับก็เป็น ต้องเรียกว่าเป็น ทดลองก่อนนะครับมีไก่อยู่ไม่กี่ตัวแต่เราก็ได้เห็นนะครับวิธีการที่จะเรียนรู้ไปแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไปนะครับ ก็เป็นไก่ที่กินพืชนะครับเป็นเขาเรียกว่าไข่ที่ออกมาเขาเรียกไข่อะไรน้องจ้อย
นี่คุณนิดหน่องเขาตั้งชื่อขึ้นเองครับว่าไข่ทองคำ
ตั้งชื่อเองอ๋อ ตั้งไข่ทองคำนะครับ เท่าที่ทราบนะครับ ไข่ตัวนี้มีความพิเศษก็คือว่า ไข่แดงเนี่ยนะครับจะมีความนูน
หนูมากครับ
จะมีความนูนและไข่ขาวนี่ จะมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นวุ้นที่แตกต่างแล้วก็
ใช่ครับ
พอเรา ดูว่ามาบริโภคเนี่ยเขาบอกมันมีความต่างก็คือเรื่องที่มันเด้ง
เนื้อสัมผัสเด้งมากครับ
เนื้อสัมผัสเด้งเด้งมากนะครับแล้วก็การที่เป็นไข่ไก่ทองคำเนี่ยนะครับจุด
ครับ ครับ
เด่นเลยก็คือเป็นไข่ที่มีธาตุเหล็กสูงนะครับเนื่องจากมาจากพืชน้ำตัวนี้นะครับพืชน้ำตัวนี้ซึ่งก็จากการวิจัยนะครับก็จะเป็นที่มีธาตุเหล็กสูงนะครับซึ่งก็เป็นไข่ที่มาซื้อได้นะครับโปรโมทอยู่ที่ขายจำหน่ายอยู่ที่ร้านดังหวังใช่ไหมครับแล้วมี
ครับ ครับ
ขายทางอื่นไหมครับผม
อ๋อขายในร้านยังไม่พอเลยครับ
ขายในร้านไม่พอก็มีจองกันประจำใช่ไหมครับผมใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ก็จะมีกลุ่มที่ เราก็โพสต์ว่าวันนี้อัปเดต มีอะไรใหม่บ้าง
อืม ครับครับ
แล้วก็จองในกลุ่ม
อืมแล้วทราบว่าจะมีไก่อีก ชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตัวนี้คือไก่อะไรครับที่บอกยังไม่ได้เอาเข้ามาเลี้ยง
ครับก็มีครับ ก็บอกไก่ดำครับตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่นะครับก็เลี้ยงอยู่ยังอนุบาลอยู่ครับช่วงนี้คือได้ลูกเจี๊ยบมา ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าฝนมันชุกไปหน่อยนะครับก็คือก็ยังไม่เอาออกมาคือสู่คอกสู่เล้าเขาเพราะตอนนี้ก็คือต้องดูแลเขาให้ดีหน่อยครับเพราะว่าติดเชื้อนะครับ ช่วงนี้จะติดเชื้อกันเยอะนะครับหน้าฝน
ตัวนี้ชื่อจริงๆเลยที่เป็นทางการเนี่ยคือไก่ดำหรือไก่นินดำครับ
ไก่นินดำครับ
ไก่นินดำ
คุณหน่องบอกว่าไก่นินดำครับตัวนี้ที่เอามาครับผม
เป็นไก่เนื้อหรือไก่ไข่ครับ
เป็นไก่พันไข่ครับ
ไก่พันไข่นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ มีคุณสมบัติพิเศษนะถ้าเทียบกับไก่ที่เราไปดูกันเมื่อกี้ไก่ถ้าไก่นินดำเนี่ย ลักษณะคุณสมบัติของไข่จะต่างจากไอ้ ไข่ไก่ทองคำยังไงฮะ
อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยเพราะว่าผมเพิ่งจะเลี้ยงลองเอามาเลี้ยงดูครับที่คุณหน่องให้เอามาเลี้ยงดู
ครับ
ก็ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ครับช่วงนี้อยู่ใน ระหว่าง 5 ถึง 6 สัปดาห์ครับประมาณเนี้ย
5 ถึง 6 สัปดาห์
ครับผมยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ครับ
ครับ แต่ไอตัวไก่นินดำนะครับเท่าที่ทราบข้อมูลมาอยู่บ้างเนี่ยนะครับก็จะเป็นไก่นะครับที่ จะเลี้ยงด้วยพืชเช่นเดิมนะครับแล้วก็เป็นไก่นะครับที่ต้องบอกว่า มี คุณสมบัติของไข่ที่น่าสนใจมากคือเป็น ไข่ที่ไม่มีกลิ่นคาวนะครับเป็นไข่ที่ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็
ใช่ครับ
เวลารับประทานเนี่ยนะครับก็คือรับประทานดิบ เพราะมันไม่คาวแล้วก็อาจจะทานข้าวสวยร้อนๆนะครับตอกไข่ใส่ลงไปเหมือนสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่นทานแล้วก็
ญี่ปุ่น
ข้อเด่นนะครับเมื่อกี้ผมเรียนว่าไข่ไก่ทองคำมีธาตุเหล็กสูงนะครับแต่ในส่วนของ
นะฮะ
ไข่ไก่นินดำเนี่ยนะครับจะมีตัวที่เป็นโปรตีนสูงมากนะครับตัวนี้ก็เป็น
ครับ
อีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจคือไม่คาวนะครับไม่คาว
ครับ
นะครับเมื่อกี้ผมก็ถามนะครับท่านผู้ชมครับว่าเราเคยเรียนตอนเรียนสุขศึกษานะครับว่าการกินไข่ดิบเนี่ยไม่แนะนำนะครับ เท่าที่ยังพอจำได้นะครับก็คือไข่ดิบเนี่ยมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าสารอะวิดีนซึ่งย่อยยาก นะครับก็เลยไม่แนะนำ ซึ่งทราบว่าไข่ไก่นินดำเนี่ยจะเป็นตัวที่พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มีข้อด้อยตรงนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวอาจจะถ้าสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้ที่ เพจของร้านดังหวังนะครับก็
ครับ
น้องนิ่งหน่องคงจะ สามารถที่ให้คำตอบพวกเราได้นะครับ ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับที่มาเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับจากการที่เราเดินนะครับ เยี่ยมชมนะครับใน พื้นที่ที่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพนะครับก็เป็นสวนสมุนไพร ไชโยนะครับ ก็คิดว่าถ้าต้องการนะครับที่จะมาซื้อผักที่ปลอดสารเคมี มาลองดูนะว่าไข่ไก่ทองคำเนี่ยนะครับที่บอกว่า ไข่แดงนะครับมีความเด้งไข่ขาวแล้วก็มีความพิเศษนะครับสามารถที่จะทดลองได้แล้วก็มีธาตุเหล็กสูงนั้นนะครับ มาซื้อได้ที่ไหนนะครับ
สินค้าของสวนสมุนไพรไชโยนะครับ มีจำหน่ายที่ร้านดังหวังนะครับร้านดังหวังเนี่ยเป็นร้าน สมุนไพรนะครับ ตั้งอยู่ในตลาดศรีราชานะครับ ถนนเจิมจอมพลซึ่งเป็นถนนเลียบเกาะลอยนะครับก็คือวิ่งเข้าไปในตัวตลาดแล้วก็เลาะชายทะเลไปเลยนะครับเห็นป้าย ดังหวังสีเขียว นะครับอยู่ริมถนนเลยครับไปง่ายครับ แล้วก็ซื้อที่ เพจ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ดังหวังก็ทักเข้าไปก่อนแล้วก็เราจะเชิญเข้ากลุ่มซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็จะมีการอัปเดต สินค้าจากสวนสมุนไพรไชโยทุกๆเช้านะครับเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมี ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่ค่อยจะซ้ำกันนะบางทีก็ มีของแปลกๆเข้ามานะครับ
ครับก็คงเป็นข้อมูลนะครับที่มีประโยชน์ที่จะมาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะสินค้าทั่วไปนะครับก็ได้เกริ่นไว้แต่ว่าสิ่งที่เป็นความพิเศษนะครับที่อยากจะมานำเสนอในคราวนี้นะครับก็แนะนำให้รู้จักกับสวนสมุนไพรไชโยนะครับซึ่งเจ้าของนั้นมีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้ที่นี่เป็นสวนเรียนรู้นะครับแล้วก็มีการโปรโมทนะครับในเรื่องของ Eco Tourism ก็คิดว่าถ้ามีความพร้อมนะครับที่จะต้อนรับก็คงจะติดตามได้ทางเพจของร้านดังหวังนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องไข่ไก่ทองคำนะครับก็เป็นความรู้ใหม่นะครับที่ผมเพิ่งทราบแล้วก็ คิดว่า ได้ลองแล้วอร่อยมากครับเด้งเด้งจริงๆนะครับแล้วก็ส่วน ไข่ไก่นินดำนะครับที่กำลังจะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสลิ้มลองนะครับในเร็วๆนี้นะครับ
รับรอง
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามผมน้องจ้อนนะครับแล้วก็ผู้ที่มีหน้าที่ดูแลนะครับก็คงลาไปก่อนข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะถามข้อมูลนะครับเกี่ยวกับความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ สอบถามมานะครับ inbox ของร้านดังหวังได้นะครับสำหรับวันนี้ Pipat Wongwiwat นะครับแล้วก็น้องๆนะครับที่กรุณาให้เกียรติ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ